สวัสดีค่ะทุกคน ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง คือหนาใหญ่ใช่ไหม คนขา อะไรนะ คนขา อะไร คนขาผู้หญิง คนขา
เอาสลาดไว้ดิ
ออกค่ะ
ได้
ครับพี่น้องครับพนักงานเจ้าภาพฝากประกาศแป๊บหนึ่งนะครับคนมาขอความร่วมมือเด้อนะครับให้เต้นทั้งฟังขางลำโพงตรงกลางตรงไว้ผู้เฒ่าฟังล่ำ
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
ให้ได้เบิ้งคักๆว่าสั่นครับขอความร่วมมือจากพี่น้องทุกคนนะครับให้เต้นได้ยีฟังด้านขางลำโพงนะครับฝากเจ้าหน้าที่เบิ้งแย่งซอยกันเด้อครับเด้ออยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังล่ำด้านตรงกลางหน้าเวที
จ้า
นะครับเอานี่จากทางคณะเจ้าภาพเพิ่นฝากประกาศมาบอกพี่น้องนะครับ
ออกไปอะไรเมื่อกี้
วันนี้กล่าวไม่นานขององค์ชายจอดใจเจ้าม่วงม่วงกว่ากิเลสทศมิตรประกาศผลสั่งแต่บ่วงเวทผมกำยกเป็นบรรลุพันเหลือแค่ไผวาแต่ใจโตมาสิ่งแย่งเอาจนได้
ไป
กล่าวว่าที่องค์ชายจอดใจได้ฉากนี้
ไม่ยังกินบ่
ทำทางยังกลาง
วันนี้ไม่รู้วันนี้
ผ้าห่มได้เต็มเต็มเดี๋ยวไปยำ
วันนี้มีเอา สิยำขาดแต่น้อยอีฮานี่ก็ได้บอกกูไปกินผ้าห่ม
โอ้ ยำบ้าขาดกับอมเบาที่หลังมึงเคยเห็นบ้าเขากี้เนื้อน่ะ
ป้าคือใส่สูทชีใช่ปะ โอ๊ยแก่ให้กูแน่ เสือเห็นดิมอ
มึงก็จะเล่นไว้ที่ล่ะมุตูสองคนกันนั่นเนาะนอนหน่อยเดียว
วันนี้อย่างนั่งพลาด
เอา ไปเอิ้นแม่ยายตายมาแม่หลวงปู่เพิ่นมาจ่ายเงินแล้ว
พี่ตายหลวงปู่มาจ่ายเงินแล้ว
เอาว่ามันจะพามาจ่ายเงิน
น้ำ
ฮะ
เมื่อวานนี่ กูนั่งกินข้าวอยู่ ผู้บ่าวอ่ะผู้เฮ็ดโทรศัพท์เสียแหม่
เออ
แล้วมาเอาโทรศัพท์ไปย่ามมื้อเช้า
ที่
ตาหักเฮ็ดตู้อุอยู่
รูปเต็มโทรศัพท์เขาอยู่ รูป
ก็เลยว่าแสดงความโชคดีนำเด้อใครแม่นเรามาเห็นคลิปนี้เนาะ
เออ
ก็จะแสดงความยินดีนำ มาเบิ่งหมอลำบ่ได้ถ่ายรูปนะศิลปินแต่ว่าศิลปินนี่รูปศิลปินนี่เต็มเคียงเราประมาณ50รูป
แมน โทรศัพท์เราเสียยานเราบ่ได้ถ่ายรูปกับศิลปินก็เลยถ่ายให้เรา
น้ำนี่อีกเคียงหนึงถ่ายบ่
เอาพ่อซื้อกาแฟ บุ้ยเอาบ่เอา
เอาบ่สวัสดีเอาได้ติดแล้วนี่
บ่เอาตินี่ เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งใส่ใบพี่ผู้นี้เดี๋ยวเนี้
หยุด มาสายค่ะ
บ่จริงๆควรสิรับตั้งแต่คอนเสิร์ตจบพู้นเด้ปกติน่ะ
แต่ออกตี 5
เออ
กูงง
มันเป็นหยังเกาะ
ของน้ำมันนี่บ่กี่ของ
ใส่มันเป็นจังไดทองทองคือใครแท้
สมบ่
กินนี่ตวงตวง
มากินน้ำจากกันเลยลูก
ว้าไปรถลาบ่มีหยัง พี่น้องหม่องอีฉันอยู่มือนี้พี่น้อง ตอนนี้พ่อกำลัง เริ่มพิธี กำลังสิเสี่ยงธูปกับพี่น้อง
เว้ยขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ปวดแขนแล้วพ่อน้องอะหวยน้องอธิษฐานมาให้แล้วอยู่ <laughs> ตั้งจิตนิ่งๆ มาแล้ว
ไปจุดแล้วหนูก็เอาเสียบไว้ตรง
น้องกำลังจะจุดธูปนะคะทุกคน นี่ แม่ๆในบ้านเตรียมตัวรอเลยนะคะ กำลังทำการ ปฏิบัติการ บนปฏิบัติการกำลังทำพิธี อะไร <laughs> โอ้บ่แม่นสิออกอีหลีติมายิ้มดีแท้ บ่แม่นเลขเด้พี่น้องเงิน <laughs> บ่แม่นเงินสิออกอีหลีติมายิ้มดีแท้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่า จะออกตัวไหนนะคะ สาธุสาธุสาธุ ไปแล้ว
ตัวแทน เก้า
ควนหอมๆอยู่ข้างใต้นะคะ กินอะไร ปลา <laughs> หม้อต้มปลา ต้มปลาคอใหญ่
มันคนละทาง
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
จะบ่ายแห้ง
จริงด้วย
นี่พ่อมองยังเห็นอยู่เลย
มีไฟมันยังไม่มอดไง 00
นี่ไง นี่ไง เอาไป
ไปเปิดภาพเรียงกันหลายๆภาพ
อย่างนี้
เลขบอร์ด
เดี๋ยวจะบ่ได้ซื้อหลายตัว22 28 18 81นี่แหละ
<laughs> คุณเมย์ขึ้นฉากแม่เขาเว้ากันแล้ว
มันเบิดทางกูแล้วมาเปลี่ยน
บ่ทันได้เว้านำเขาจักเทื่ออยู่ขึ้นมื้อนี้แหม ขึ้นฉากแรกก็ไม่เบิดทาน
สองกันละลูกหนึ่งเอาตีไปแล้ว182เอา
อีหลีพ่อ2282
เออ
2 8หรือ0น่ะ
8 8
8
ออกไหมครับ
ออก
282
ตัวไหนดูซิ
ลูกมองเป็นตัวอะไร
282
โอเค
น่ะ มองเป็นตัวเดียวกัน
มัน262เลย
เอาดีๆ
282
อย่าไล่ไปหลายตัวไหมล่ะมันสิหลาย
ไม่ใช่ศูนย์จริงนะ
แล้วแต่คุณจะมอง มองได้หมด ทั้งเป็น0เป็น8เป็น6แต่พี่นางว่า282เลย พ่อก็ว่า282
ทำไมไม่ออกดีๆวันนั้นก็ออกแบบนี้แหละวันที่เราไปจุดที่
หนองบัวลำพู
ที่หนูจุดไม่มีเลข
ออกบ่บัดนี้
ออกเครื่องนึง
<laughs>
ตัวมันบ่มีอะคือบ่มีแต่ว่าตัว คือมันสิบ่ดีสามตัวเนาะ
จ้า
มันเลยมาออกสองตัวตัวนั้นเลยกลายเป็นศูนย์
อ๋อ
282ล่ะแต่ว่าตัวหน้าพ่อเห็นเป็นเลข
พี่น้องพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เอาแต่พ่อรุ่นเนาะรุ่นมวนๆอย่าซื้อหลาย